ผมนายวานิชชูรัตน์ครับผม กลุ่มเกษตร แปลงใหญ่พืชผักและสมุนไพรบ้านสุขเกษมครับผม ทำอยู่ในพื้นที่ ของสปก.จังหวัดยโสธรครับผมพื้นที่ทำกิน จริงๆแล้วใจชอบอยู่แล้วครับผมเพราะก่อนที่ยังไม่ได้มาอยู่บ้านประจำเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพก็ ชอบทำเป็นอินทรีย์ก็เลย ทำกับคุณแม่เขาอยู่แล้วพอตัวเองได้มาทำงานเนี่ยก็เลย ตัวเองกินเองก่อนคนอื่นเลย คนอยู่ข้างหลังก็ ถ้ากินกับเราก็มีประโยชน์นะครับเพื่อสุขภาพ ย้อนหลังไปนี่ก็ประมาณ น่าจะ5 ปีได้นะครับผม ซึ่งไม่ให้ใครใส่ปุ๋ยในพื้นที่นาของตัวเองเมื่อก่อน แล้วกลับมาก็เข้ากลุ่มวรรณเกษตรช่วงแรกๆนะครับ ไปดูงานศึกษาดูงานต่างๆมาก็เลยมาปรับในพื้นที่แล้วก็ ศึกษาเรียนรู้วิธีทำยังไงจะให้อยู่รอดนะครับผมแล้วก็ลดต้นทุน จริงๆแล้วเป็นการลดต้นทุนมากกว่าเพราะว่าตัวเองอะ ทุนไม่เยอะ ก็เลยต้องทำ อินทรีย์เพื่อ ปากท้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนอื่น ให้สุขภาพดีครับผม สมุนไพรก่อนนะครับผมสมุนไพรก็มี ไพรขมิ้นชันขมิ้นอ้อย ฟ้าทลายโจรเพชรสังฆาตครับผม ที่เราส่งโรงพยาบาลอยู่ก็มีฟ้าทลายโจร ตอนนี้ได้ส่งไปแล้วครับ ประมาณ100 โล แล้วก็เพชรสังฆาต30นะครับกระทุ่มบก50ขมิ้นยังอยู่จะขุดวันที่24ครับผมกับไผ่ ที่ทำงานนะครับผม มันน่าจะขึ้นกับการที่เราตั้งใจทำงานมากกว่าแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเห็น แล้วคนอื่นเขาก็ร่วมกับเราร่วมมือกับเราแล้วก็จะตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา พอเราทำก่อนทุกอย่างเราต้องทำก่อน จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้มาปลูกจะเป็นแปลงนาหมดเลย จะไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ในบริเวณท้องนานะทีนี้ผมก็มา ช่วงนั้นน่าจะไปที่ พ่อหลวงอาเซียนะครับก็เลยฝังใจมาแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวมาที่นา แล้วก็เริ่มมาทำเลยครับยาวเลย ที่ปลูกนี่ก็คือ <coughs> ไม่มีองค์ความรู้ แต่รู้ว่าปลูกแล้ว ก็ต้องดูแลเขา เอาใจใส่กับต้นไม้แต่ละต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนุนมัง น้อยหนาหรือว่ามะม่วง อินผาลัมที่นี่จะเน้นอะโวคาโด ก็คือ step ของเขาก็คือคุยแบบ บ้านๆนะฮะก็คือ อะโวคาโดล้อมนา มีไร่เป็นยาสวนป่ากินได้ ปกติจะเป็นพยอมฟาร์มไงทีนี้ว่า ของเรามาจด เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ก็ใช้เป็นที่นี่เป็นแปลงสาธิตศูนย์เรียนรู้ เป็นในตัวเลยก็จบ เพิ่งปลูกปีแรกสมุนไพร ก็จะเป็นการเก็บเพื่อที่จะขยายเมล็ดพันธุ์ต้นท่อนพันธุ์ ให้กับสมาชิกของเราทั้ง40คนนะ ไปปลูกเพราะปีหน้าจะให้ได้ปริมาณที่ส่งเข้ากับแพทย์แผนไทยกุดชุมได้เยอะขึ้นครับผม ตรงนี้หลักๆก็คือสปก.จังหวัดยโสธรเป็นผู้ดูแล ให้องค์ความรู้ หาบุคลากรมาให้ความรู้ทั้งทำยังไงจะให้มีปุ๋ย ที่เป็นอินทรีย์ ก็นำมา นักเขาเรียกว่านักอะไรนักวิชาการมั่งให้ความรู้แล้วก็ทั้งผู้เชี่ยวชาญ ต่อมาตอนนี้ก็น่าจะเป็นทางเกษตรอำเภอ จะเข้ามาช่วยปรับปรุงเรื่องของดินเพราะอาจจะมีความรู้เรื่องนี้แล้วก็จะมาช่วยหนุนปีหน้านี่แหละครับน่าจะ ฤดูกาลต่อไปน่าจะมีโอกาส โอ้ต่างกันเยอะเลยครับผม เพราะว่าตัวผมเองนี่เป็นภูมิแพ้ ง่ายมากนะครับ ตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้ทั้งครอบครัวเลยนะลูกชายก็เป็นพอ เราเคยได้มาทดลองปลูกดาวเรืองเนี่ย ไม่รอดครับปล่อยให้ตายหมดเลย ไม่มีปัญญาที่จะเอา ทั้งที่เห็นตรงหน้าแล้วว่าเงินนี้ได้ ต้นหนึ่งก็ต้นละบาทอย่างน้อยนะ ดอก20 ตังค์25 ตังค์ดอกละบาทดอกละ50 ตังค์เนี่ยต้นหนึ่งมันได้5 ดอก10 ดอก ยอมทิ้งหมดเลย ไม่เอาจบ ก็หันมาทำนาอินทรีย์เหมือนเดิม แล้วปีที่แล้ว664เนี่ยก็เลยมาจัดตั้งกลุ่ม แปลงใหญ่สมุนไพร ก็ เป็นเหตุผลหนึ่งที่มีทางออกว่าเป็น มีเงินเข้ามาในครอบครัวระยะเดือน รายปีรายเดือน ก็พอที่จะอยู่ได้ครับผม ตอนนี้ก็อยากจะฝากถึงนะครับผู้ใหญ่นะที่ดูอยู่นะครับว่า สมมติว่าของกลุ่มเราเนี่ย ทำถ้ามีศักยภาพมากขึ้นหรือว่ามีของมากขึ้นนี่ก็อยากให้มีหน่วยงานนะรองรับ สินค้าของเราที่ปลอดภัยไปสู่พี่น้องผู้บริโภค จะมีความปลอดภัยมากขึ้นและเราก็จะได้มีช่องทางการขาย ที่เยอะขึ้นนะครับ ผมก็จะฝากบอกพี่น้อง ที่บริโภคทุกท่านนะครับว่าการที่มาทำอินทรีย์นี่มันลำบาก แต่มันก็ไม่สวยงามเหมือนพืชของเขาแต่ของเรานี่มีความปลอดภัย 100% นะครับผมอย่างแปลงสมุนไพรของเรานี่ได้รับรอง Organic Thailand ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เรื่องของเป็นยานี่เรายิ่งดูแลซึ่งกันและกันระหว่างกลุ่มสมาชิกของเราเราต้องตรวจสอบว่า ของน้องพลอยเนี่ยได้ไหม ของ ทางด้านของ เพื่อนแต่ละคนที่ผ่านมานะ ตรงรั้วรอบขอบชิดของเขามีแนวกันชนมีอะไรบ้างหรือเปล่าเราต้องตรวจสอบกันเอง ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาดูของเราอีก ตอนนี้เพิ่งได้รับรองไป12ท่านครับผม ประมาณคนละ1ไร่ถึง2ไร่ครับผม เป็นทางเพจครับผมเพจแปลงใหญ่ สมุนไพรบ้านสุขเกษมครับผม ก็มีผู้ดูแลเพจก็ทั้งเจ้าที่สปก.แล้วก็น้องพลอยแล้วก็ตัวผมเองแล้วก็ลูกชาย อยู่ ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย0944487775ครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง Facebook ครับ วานิชชูรัตน์ครับผม